น a พุทธายะพระพุทธไตรรัตนะยานมณนินปราศีสหสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังคโคยะธาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมมปูชาสังฆปูชาอาคีธานังวรังคัน สีวลีจะมหิรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิาามสาพโสพุทธธรรมสังคปูเจมินมโมพุทธายพระพุทธไตยรตนายานมณี เนปาราสีสหัสาสุทธามมาพุทโธธรรม